สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
เรเน่ มิวเลนสตีนจัดหนัก บอกเซอร์เซ่ควรย้ายด่วน โรม่าเหมาะที่สุด ขณะเดียวกัน อาโมริมจากโดนด่า กลายเป็นตัวเต็งกุนซือยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือน ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนยูสไตล์ช่องข่าวฟุตบอลที่อัปเดตทุกเรื่องราวร้อนแรงจากพรีเมียร์ลีกของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้เรามีข่าวเด็ดมาฝากกันครับ เกี่ยวกับอนาคตของโจชัวเซิร์กเซ่กองหน้าชาวดัชที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ลำบากใจสุดๆ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นเรเน่มูเลนสตีน อดีตโค้ชมือขวาของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันในยุคทองของปีศาจแดงนั่นเอง และเขาแนะนำอะไรกับนักเตะรายนี้ ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ลองนึกภาพดูสิครับ สตาร์วัย 24 ปีอย่างเซิร์กเซ่ ที่เคยโชว์ฟอร์มสุดฮอตกับโบโลญญาในเซเรียอากลับต้องมานั่งเป็นตัวสำรองแบบเซ็งๆ ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม ผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดซีซั่นนี้เขาลงสนามไปแค่ 5 เกมเท่านั้น แบ่งเป็น 4 เกมในพรีเมียร์ลีกและอีก 1 เกมในคาราบาวคัพรวมเวลาเล่นทั้งหมดแค่ 90 นาที เหมือนกับเล่นแค่นัดเดียวเต็มๆ นี่แหละครับ ไม่แปลกใจเลยที่ข่าวลือเรื่องย้ายทีมจะโหมกระหน่ำหนักมากในช่วงนี้ แล้วเรเน่โมเลนสตีน ซึ่งเคยทำงานใกล้ชิดกับนักเตะระดับโลกมากมายในยุคเฟอร์กี้ เขามองยังไงกับสถานการณ์ของเซิร์กเซ่ล่ะ มูเลนสตีนบอกตรงๆเลยครับว่า ผมคิดว่าการยืมตัวจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับโจชัวเซิร์กเซ่ เพราะไม่ถึงคิดแบบนั้น เพราะด้วยวัย 24 ปีของเขา เซิร์กเซ่ยังอยู่ในช่วงพีคของการพัฒนา และที่สำคัญเขากำลังกระตือรือร้นสุดๆ ที่จะติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ เพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกที่จะมาถึง ดังนั้นเขาจำเป็นต้องได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่มานั่งสำรองแบบนี้ มันเสี่ยงต่ออาชีพการค้าแข้งของเขาเลยนะครับ มูเลนสตีนยังวิเคราะห์ลึกกว่านั้นอีก เขาบอกว่าไม่น่าแปลกใจที่ฟอร์มการเล่นของเขาจะเปลี่ยนไป เพราะลีกอังกฤษกับเซเรียอามันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ในพรีเมียร์ลีกมันคือลีกที่เข้มข้น เร็ว แรง กดดันสูง นักเตะอย่างเซิร์กเซ่ที่ชอบเล่นแบบมีพื้นที่มีเวลาคิด อาจจะปรับตัวไม่ทัน แต่ถ้ากลับไปอิตาลีล่ะ มูเลนสตีนบอกว่าเขาจะมีเวลาเล่นและพื้นที่มากกว่า ซึ่งมันเหมาะกับสไตล์การเล่นของเขาแบบสุดๆ นี่แหละครับจุดเด่นของเซิร์กเซ่ที่เราเคยเห็นตอนอยู่โบโลญญา การเลี้ยงบอล การจ่ายบอลคมๆ และการยิงประตูแบบเซอร์ไพรส์ และจุดพีคของเรื่องนี้คือมูเลนสตีนชี้เป้าไปที่โรม่าสโมสรยักษ์ใหญ่ในเกาโจเซเรียอาอิตาลีว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าโรม่าเป็นสโมสรใหญ่ ถ้าผมเป็นเขา ผมจะพิจารณาอย่างแน่นอน ทำไมถึงโรม่า เพราะโรม่าในยุคนี้กำลังสร้างทีมใหม่ มีสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุก เปิดโอกาสให้นักเตะหนุ่มๆ ได้โชว์ของ แถมยังมีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ เคยคว้าแชมป์ยุโรปมาแล้ว นึกภาพเซิร์กเซ่ยิงประตูในโอลิมปิโกสตาดิโอต่อหน้าแฟนบอลโรมานิสตา มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน แต่มูเลนสตีนก็ไม่ลืมเตือนนะครับว่า เว้นแต่ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมได้ แต่ด้วยแนวรุกของยูไนเต็ดในตอนนี้ ผมยังสงสัยในเรื่องนั้น แน่นอนเลยครับ ตอนนี้ยูไนเต็ดมีแนวรุกอย่างเบนยามินเชชโก มาเทอุสคุนยา และไบรอันเอมบิโนที่กำลังฟอร์มดี เซิร์กเซ่จะสอดแทรกขึ้นมายังไง มันยากจริง ๆ นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้การย้ายทีมแบบยืมตัว กลายเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และค่อยกลับมาพิสูจน์ตัวเองกับปีศาจแดงในอนาคต เรื่องนี้มันน่าคิดจริง ๆ นะครับ เพราะเซิร์กเซ่เคยถูกยกย่องว่าเป็นนิวอิบราฮิโมวิชด้วยสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกัน แต่ตอนนี้เขากำลังอยู่ที่จุดต่ำสุดของอาชีพ ถ้าย้ายไปโรม่าแล้วระเบิดฟอร์ม มันอาจเป็นจุดพลิกผันครั้งใหญ่ แต่ถ้าอยู่ต่อแล้วยังไม่ได้เล่น มันอาจทำให้เขาหมดไฟไปเลยก็ได้ เอาล่ะครับ คุณคิดว่าโจชัวเซิร์กเซ่ควรย้ายไปโรม่าแบบที่มูเลนสตีนแนะนำไหม หรือเขาควรสู้ต่อที่แมนยูเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามีข่าวดีสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะ รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสที่เคยถูกตั้งคำถามมากมาย ตอนนี้กำลังกลายเป็นดาวเด่น หลังจากได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม 2025 ของพรีเมียร์ลีก นี่คือการพลิกสถานการณ์ที่น่าทึ่ง จากทีมที่เคยล้มเหลว สู่การชนะรัวๆ ที่ทำให้แฟนบอลยิ้มแก้มปริ ลองมาดูกันว่าอะไรทำให้อโมริมมาถึงจุดนี้ได้ ไปครับ ตามผมมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อ 11 เดือนที่แล้ว รูเบน อโมริม เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ผู้เชี่ยวชาญหลายคนไม่เชื่อในระบบ 3-4-2-1 ที่เขาโปรดปราน บางคนถึงขั้นคาดเดาว่า อนาคตของเขากับทีมปีศาจแดงอาจไม่ยั่งยืน ความกดดันถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงแรก ๆ ฟอร์มแกว่ง สะดุดบ่อยครั้งทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มสงสัยว่า นี่คือคนที่ใช่จริง ๆ เหรอ แต่เฮ้ สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงเดือนที่ผ่านมา ความกดดันที่เคยหนักอึ้งเริ่มผ่อนคลายลง และคนที่อยู่เบื้องหลังความเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของทีมที่ออกมาสนับสนุนอโมริมอย่างเปิดเผย เขาย้ำชัดว่าอโมริมคือส่วนสำคัญของโครงการ 3 ปี ในการพลิกฟื้นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง และผลลัพธ์ ยูไนเต็ดคว้าชัยชนะ 3 นัดรวดในพรีเมียร์ลีก ลองนึกภาพสิครับ ทีมที่เคยถูกมองข้าม ตอนนี้กำลังลุ้นชนะ 4 นัดติด หากพวกเขาเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ในวันเสาร์นี้ นี่คือเดือนตุลาคมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของอโมริม นับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมเลยทีเดียว มาดูรายละเอียดฟอร์มการเล่นที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างกันดีกว่า เดือนตุลาคมเริ่มต้นด้วยชัยชนะเหนือซันเดอร์แลนด์ 2-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เกมนั้นยูไนเต็ดเล่นอย่างมั่นใจ ระบบการเล่นของอโมริมเริ่มเข้าที่เข้าทาง จากนั้นพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการบุกไปชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์คว้า 3 แต้มกลับบ้านเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2016 นึกภาพบรรยากาศในสนามนั้นสิครับ แฟนหงแดงช็อกกันทั้งอัฒจันทร์ ส่วนแฟนแมนยูไนเต็ดคงเฮกันลั่นโลกโซเชียล และล่าสุดการลงสนามพบไบรตันยูไนเต็ดก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เอาชนะไปแบบสบายๆทำให้เก็บชัยชนะ 3 นัดรวด ชัยชนะเหล่านี้ไม่ใช่แค่โชคช่วย แต่เป็นผลจากแท็กติกที่อโมริมปรับปรุง และการสนับสนุนจากผู้เล่นที่เริ่มเชื่อมั่นในระบบของเขา และนี่คือไฮไลท์ของข่าวพรีเมียร์ลีกเพิ่งประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม 2025 และรูเบน อโมริม ก็ติดโผเข้ามาอย่างไม่น่าแปลกใจเลยครับ เขาได้รับการเสนอชื่อร่วมกับผู้จัดการทีมชั้นนำอีก 3 คน ได้แก่ มิเกล อาร์เตตาจากอาร์เซนอลที่พาทีมรั้งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่น อูไน เอเมรี่จากแอสตันวิลล่าที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้ลีกนี้มาตลอด และอันโดนี อิราโอลาจากบอร์นมัธที่พาทีมเล็กๆ สู้กับยักษ์ใหญ่ได้อย่างสูสี การที่อโมริมได้เข้าชิงครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าวงการฟุตบอลเริ่มยอมรับในฝีมือของเขาแล้ว นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของแมนยูไนเต็ดก็ได้นะครับ การพลิกสถานการณ์แบบนี้ทำให้เรานึกถึงคำกล่าวที่ว่าความอดทนนำมาซึ่งชัยชนะ อโมริมพิสูจน์แล้วว่าระบบของเขาสามารถทำงานได้ดี ถ้าได้รับเวลาและการสนับสนุนที่เหมาะสม แฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายคนตอนนี้คงกำลังเชียร์ให้เขาคว้ารางวัลนี้ไปครอง เพื่อเป็นกำลังใจในการลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ เอาล่ะ ผมมีคำถามตั้งประเด็นให้ทุกคนคิดตามครับ คุณคิดว่ารูเบน อโมริม จะคว้ารางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมนี้ไปได้ไหม หรือผู้จัดการคนไหนใน 4 คนนี้ที่สมควรได้รับมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปของวันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงที่เชื่อว่าหลายคนต้องหันมามอง หลังสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอาโมริม เริ่มต้นฤดูกาลแบบติดขัด แต่ตอนนี้พวกเขากำลังกลับมา ใครจะคิดว่าสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะหมดหวังในช่วงต้นฤดูกาลจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกโฉม ล่าสุดครับ นานี่ อดีตปีกจอมลีลาของแมนยูไนเต็ดและขวัญใจแฟนบอลทั่วโลก ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ที่เรียกได้ว่า จุดชนวนความฝันของชาวเรดเดวิลส์ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเขามีความเชื่อมั่นต่อทีมชุดปัจจุบันของปีศาจแดงมากแค่ไหน ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปช่วงเริ่มต้นซีซั่นแมนยูไนเต็ดต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างหนักหน่วง แต่ด้วยฝีมือของรูเบนอโมริม ทีมก็ค่อยๆ กลับมาเข้าที่เข้าทาง และตอนนี้พวกเขาไต่ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 6 ของตารางแล้ว พวกเขาตามหลังพื้นที่ท็อป 4 เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น และที่สำคัญคือ พวกเขาอยู่เหนือคู่รักคู่แค้นตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลแชมป์เก่าอยู่ 1 คะแนน แม้ตอนนี้ใครๆ ก็ยกให้อาร์เซนอลเป็นเต็งหนึ่งจากฟอร์มอันร้อนแรง แต่นานี่มั่นใจว่านี่แค่เริ่มต้น ฤดูกาลนี้ยังมีจุดพลิกผันอีกมากมาย ให้เราได้เห็นกัน นานี่ อดีตนักเตะวัย 38 ปี ที่ยังคงติดตามฟอร์มของทีมเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิด กล่าวกับ covers.com อย่างมั่นใจว่าทีมเก่าของเขามีสิทธิ์เป็นทีมเต็งที่สร้างความประหลาดใจ หากยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีในช่วงหลังนี้ไว้ได้ และอาจได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย นานี่กล่าวว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ พวกเขากำลังสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และพยายามกลับเข้าสู่การแข่งขันที่แท้จริง กับทีมที่อยู่บนหัวตารางเสมอมา ได้แก่ อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี และแมนซิตี้ ดังนั้นตอนนี้พวกเขาอยู่ในจุดนั้นแล้ว พวกเขามีความเป็นไปได้ ถ้าพวกเขาชนะในอีกไม่กี่เกมข้างหน้า ทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นเราไม่มีทางรู้ สู้ต่อไปเพื่อชัยชนะ แล้วเราค่อยมาดูกัน นอกเหนือจากฟอร์มในสนาม นานี่ยังได้ชี้ให้เห็นถึงข้อดีที่หลายคนอาจมองข้าม หรือแม้กระทั่งรู้สึกหงุดหงิด นั่นคือการที่ทีมไม่ได้ไปแข่งขันในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนี้ แม้แฟนบอลจะชอบเห็นทีมรักไปโลดแล่นกลางสัปดาห์ แต่ในสถานการณ์ที่ทีมกำลังสร้างตัวและหาจุดลงตัว นานี่มองว่านี่คือโอกาสทอง นานี่ให้เหตุผลว่า การไม่ได้ยุโรปก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง ใช่ แต่สำหรับช่วงเวลานี้สำหรับสิ่งที่พวกเขากำลังพยายามสร้าง มันดีกว่า เพราะมีเวลามากขึ้นในการเตรียมทีมและฝึกสอนผู้เล่น ผมคิดว่าถ้าไม่มีการแข่งขันกลางสัปดาห์ มันจะง่ายขึ้น และพวกเขาก็จะสามารถฝึกสอนด้านแท็กติก และเรื่องอื่น ๆ อีกมากมายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ นานี่ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดว่า ถ้าไม่ใช่ปีนี้ พวกเขาก็จะได้ความมั่นใจเต็มเปี่ยมสำหรับฤดูกาลหน้า แต่สำหรับตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วคุณล่ะครับ หลังจากที่เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆของแมนยูไนเต็ดภายใต้การนำของรูเบนอาโมริม และเมื่อมาฟังความมั่นใจจากอดีตนักเตะของสโมสรอย่างนานี่แล้ว คุณเห็นด้วยกับนานี่หรือไม่ ว่าแมนยูไนเต็ดมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ กด 1 ถ้าเห็นด้วย กด 2 ถ้าคิดว่าแค่ท็อป 4 ก็พอ คุณคิดว่าการไม่มีรายการแข่งบอลยุโรป เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของแมนยูไนเต็ดในตอนนี้จริงหรือไม่ จาก 1 ถึง 10 คุณให้โอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะจบในอันดับท็อป 4 ของฤดูกาลนี้กี่คะแนน คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและบทวิเคราะห์ของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกวันแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า